โอเคแล้วครับหมูบดแล้วปิดเตา พักให้เย็นนะครับ กระเทียมครับ รากผักชีนะครับสัก 2-3 รากนะครับ พริกแห้งนะครับที่ย่างไฟตะกี้นะครับใส่ไป หมูนะครับ ที่ ต้มปลาร้าตะกี้นะครับ ใส่ไป นางเอกมาแล้วนะครับนี่มะกอกนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ โอ้โห น่ากินครับ บดเข้ากันนะครับ โอเคครับตักออก ครับแต่เอาน้ำล้างครกเขียนน้อยนะครับนี่ครับ ล้ำก็ผงชูรสกับน้ำล้างครกนี่แหละครับ โอ้โหน่ากินขนาดครับ ผงน้อยเห็นน้อยนะครับตามชอบนะครับใส่น้อยเดียวพอแล้วครับ ผักชีหรือหอมป้อมนะครับเห็นน้อยหนึ่งนี่ นี่นะครับ ย่างไปนี่ไม่ย่างเอาจนเกรียมเลยนะครับนี่ อันนี้ก็ได้แล้วนะครับโอเคครับเรียบร้อยออกเลย นะครับ ขัดเอาที่ดำๆออกนะครับ โอเคครับนี่นะฮะเรียบร้อย เกลือนะครับนิดหน่อย เรียบร้อยครับ ครับ ปี้น้องเรียบร้อยแล้วนะครับ อื้อหือ เหมาะขนาดเลย นี่จิ๊นหมู จิ๊นปิ้งตะกี้นะครับ โอ้ เด็ด เด็ด นี่ กินกับ นี่ครับ น้ำพริกมะกอก เหมาะขนาดเลยครับ โอ้ย มือสั่น อยาก อยาก เหมาะครับ เหมาะ ฟังเสียงให้ก่อนเด้อ นี่ครับ บะหลิดไหม้นี่เข้ากันดีขนาดครับ กับน้ำพริกมะกอกนะครับ นี่นะฮะ เหมาะครับ ผักขี้หูดนะครับ บ้านเฮาฮ้องผักขี้หูด ฮู้ตังอื่นเปิ้นฮ้องหยังเนาะ เข้ากันดีขนาด ผักขี้หูดลวกเนี่ยนะครับ ไข่ต้มก็มีนะครับ กินกับไข่ต้มตวย ผักชีหรือหอมป้อมนะครับ นี่ครับ นี่ก็เข้ากันครับ ฝากเพื่อนๆ เข้ามา กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ ครับ เดี๋ยวมีเมนูอย่างต่อไปก็จะรังสรรค์หื้อผ่อนะครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ปะกั๋นใหม่เนาะครับเนาะ เหมาะครับ วันเนี้ยเหมาะ